ครั้งนี้นะคะเนจะพาทุกท่านไปลงลึกนะคะ เกี่ยวกับการจัดการ Data นะคะ ด้วยเมนู Data ของ มีผลกับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลหรือรูปแบบข้อมูลนะคะ ง่ายขนาดไหนไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ APPortunity รายการที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ง่ายๆ จาก AppSheet ด้วยมือคุณค่ะ จาก episode ที่แล้วนะคะ เน็ตพาทุกคนนะคะ ไปสร้างแอปพลิเคชันโดย AppSheet แบบเร็วๆมาแล้วนะคะ โดยครั้งนี้นะคะเนตจะพาทุกท่านไปลงลึกนะคะ เกี่ยวกับการจัดการ Data นะคะ ด้วยเมนู Data ของ AppSheet ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการจัดการข้อมูลนะคะ บน AppSheet ง่ายขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลย จากครั้งที่แล้วนะคะเน็ตพาทุกท่านนะคะ ไปดูในส่วนของการเชื่อมต่อระหว่าง Google Sheet กับ AppSheet นะคะ ครั้งนี้นะคะเน็ตจะพาทุกท่านไปดูว่าการจัดการ Data บน AppSheet เนี่ยมีความง่ายหรือยากยังไงนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะมาในสู่เมนู Data นะคะ จะเห็นว่าเมนู Data นะคะ มีเมนูแยกย่อยหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูในส่วนของ Table นะคะ Column นะคะ Slide นะคะ User Setting หรือ Option ค่ะโดยวันนี้นะคะเนี่ยจะพาไปดูเมนูหลักๆนะคะ ก็คือในส่วนของเมนู Table กับ Column นะคะ ที่ทั้งสองเมนูนี้จะมีผลกับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลหรือรูปแบบข้อมูลนะคะ เมนูแรกนะคะ คือในส่วนของเมนู Table นะคะ จะเห็นว่านะคะครั้งที่แล้วเน็ตใช้ตัวที่เป็น Table Product นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีข้อมูล detail ต่างๆ ของเมนู Product จะเห็นว่าเราสามารถนะคะ View Column ได้นะคะ View Column ตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับแอปอีกหน้าต่างหนึ่งที่เป็นเมนู Column นะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลคอลัมน์ต่างๆ หรือนะคะจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น View Source View Source ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับตัวที่เป็น Google Sheet นะคะ ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลานะคะ ในการเปิดดูในตัวที่เป็น Google Drive เนอะเราสามารถนะคะ jump to the point นะคะ จากตัวที่เป็น AppSheet นะคะ มาตัวที่เป็น Table ที่เราสร้างไว้ได้เลยค่ะและถัดมานะคะ ในส่วนของตัวที่เป็น View Data นะคะ ก็จะเชื่อมนะคะ ในส่วนของข้อมูลนะคะ ที่มีการก่อเข้ามานะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ในส่วนของเมนู Table ก็จะเห็นว่ามันจะมีในเรื่องของ Table Name จะมีในส่วนของตัวที่ว่า Table นี้จะให้ทำ action อะไรได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัปเดตนะคะ add delete ที่สามารถทำได้ในแอปพลิเคชันนะคะ ในส่วนของ Table เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Storage นะคะ ดูว่า Storage ของเราเนี่ย path เป็นแบบไหนนะคะ มีการเก็บไว้ที่ชีตไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถดูได้ค่ะ แล้วก็จะมีในมุมของ Security นะคะ ตรงนี้ก็เป็น Security นะขั้นพื้นฐานนะคะของตัว Table นะคะ ก็จะมีเรื่องของการฟิลเตอร์นะคะ คนที่จะมาดู Table นี้จะให้มีการแชร์ออกไปได้ไหมนะคะ รวมถึงนะคะเราสามารถสเกลได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวที่เป็น เอส เค ยู นะคะของตัวที่เป็น AppSheet ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูคร่าวๆนะคะสำหรับเมนู Table นะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ เมนูหลักๆของเราที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูคอลัมน์นะคะ เมนูคอลัมน์นี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในเมนูที่ สอง ของเมนู Data นะคะ ตรงนี้เนาะเรามีในส่วนของตัวที่เป็น Product อยู่นะคะ เป็น Table Product จะเห็นว่าตอนนี้มี หนึ่ง Table นะคะเนทจะพาทุกคนนะคะ ลองไปเพิ่มตัวที่เป็น Table กันนะคะว่าถ้าเกิดเรามีตัวที่เป็น Table มากกว่า หนึ่ง Table เนี่ยเราสามารถเพิ่ม Table ได้เรื่อยๆ หรือเปล่านะคะ โดยจากครั้งที่แล้วนะคะเนทก็มีในส่วนของตัวที่เป็น Table Product เนาะที่อยู่ใน Google Sheet นะคะเนทก็ได้ทำการเพิ่มนะคะในส่วนของ Table ที่เป็น Customer นะคะ หรือว่ารายละเอียดของ User นะคะ ก็จะมีตัวที่เป็น Customer ไอ ดี Name นะคะ Address แล้วก็ Phone นะคะ จากสังเกตเมื่อกี้เนาะเราตัวที่เป็น Table เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะเพิ่ม Table ตัวที่เป็น Customer ตรงเนี้ยไปในแอปพลิเคชันบน AppSheet ของเราค่ะ วิธีง่ายๆเลยค่ะ ในเมนู Table จะมีให้คลิกอยู่นะคะ ก็คือ New Table นะคะ เราสามารถคลิกที่ New Table นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกที่ Google Sheet นะคะ หลังจากเลือก Google Sheet แล้วนะคะ ก็step เดิมเลยก็คือเราจะไปเลือกโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ไฟล์ที่เราต้องการนะคะ หลังจากเลือกไฟล์แล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับครั้งแรกเนาะที่เราเชื่อมต่อนะคะ เวลาเราคลิก New Table อะค่ะ มันจะมีให้เลือกนะคะว่าจะเป็น worksheet ไหนนะคะ ซึ่งใน Google Sheet ที่เราสร้างไว้ตอนนี้มี สอง worksheet เนาะ ก็มีในส่วนของ worksheet product แล้วก็ worksheet ในส่วนของ customer นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ตรง worksheet name table ที่เราต้องการก็คือ customer นะคะ หลังจากเลือกไปแล้วตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นสิทธิ์นะคะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมีสิทธิ์ในการอัปเดต add หรือว่า delete หรือว่า read only ได้นะคะ เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นทำการ add this table นะคะ เห็นไหมคะว่าหลังจากที่เรานะคะ add table นะคะที่ชื่อว่า customer นะคะ ก็จะมาปรากฏในหน้า AppSheet ซึ่งตรงนี้นะคะ จากตัวอย่างแอปทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ก็มีหน้าจอนะคะ display นะคะ แสดงว่าเราสามารถ add customer ได้จากหน้าแอปตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นการเชื่อมต่อ table ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดเรามี table หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ที่เราจะต้องการในแอปพลิเคชันเรามีค่ะ จากนั้นนะคะเนจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูในส่วนของเมนูคอลัมน์นะคะ ซึ่งมีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะคะ อย่างเมื่อกี้นะคะเรา add เมนู customer นะคะ จะเห็นว่าใน customer table นะคะ ก็จะมีในส่วนของ customer ไอ ดี นะคะ name address แล้วก็ phone นะคะ มันก็จะมาลิงก์กับตัวที่เป็นคอลัมน์นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่อยู่บนคอลัมน์นะคะ ที่อยู่บน Google Sheet ของเรานะคะ ก็จะมาปรากฏในหน้า AppSheet นะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ Custom เราสามารถปรับแต่งข้อมูลได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะที่อยากจะบอกนะคะว่าหลังจากที่ Net Add Table Customer ไปมีชื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Customer ไอ ดี Name ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ตัวที่เป็น Data Type นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Text name address หรือ phone นะคะ มันจะ generate ให้อัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ใช้ความสามารถของ เอ ไอ บนระบบ AppSheet นะคะ ในการจับนะคะตัวหนังสือว่าตัวหนังสือนะคะคอลัมน์แต่ละอันเนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะก็เราก็ map file type ให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เวลาเรา จัดการข้อมูลนะคะ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะปรับแต่งตัวที่เป็น Data Type เราสามารถปรับแต่งได้เลยค่ะ สมมติเน็ตเลือกตัวที่เป็น column customer ไอ ดี นะคะ แล้วก็เลือกตัวที่เป็น Data Type นะคะ จะเห็นว่าตัวที่เป็น Data Type ไม่ได้มีแค่ name นะคะ address อย่างเดียวนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ date date time email enum ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวนี้จะมีสอนเรื่อยๆด้วยนะคะ ใน อี พี ถัดๆไปนะคะว่าการที่เราจะหยิบตัวที่เป็น Data Type มาใช้เนี่ย เราจะเลือก Data Type ประเภทไหนนะคะ ให้ข้อมูลที่โชว์ในหน้าแอปเนี่ยเป็นอย่างที่เราต้องการค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวที่เป็น keys นะคะ อย่างที่เน็ตบอกในเบื้องต้นเนอะว่าในเรื่องของการทำแอปพลิเคชัน เราจะต้องมีในส่วนของ primary key นะคะ ซึ่งบน AppSheet นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือก key ของ table นั้นๆเหมือนกันนะคะ ซึ่ง key ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็น customer ไอ ดี นะคะ หรือว่าใน table ตัวที่เป็น product นะคะ ก็จะเป็น product ไอ ดี นะคะ ที่เราจะเลือกมาเป็น keys นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้ข้อมูลแสดงแบบมีเงื่อนไข แต่มันไม่มีการเขียนโค้ดเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เรามีในส่วนของตัวที่เป็น Formula นะคะ ไว้กรอกตัวที่เป็นสูตรต่างๆนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปใน Formula นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีช่อง expression นะคะ ให้เราได้พิมพ์ ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์ไว้นะคะ จะมีสูตรต่างๆ ที่ใช้กับ AppSheet ได้ ซึ่งอยากจะบอกว่าสูตรบน AppSheet อะค่ะ หากใครเคยใช้ตัวที่เป็น Google Sheet หรือ Excel อะค่ะ จะมีความคล้ายคลึงกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยาก และที่สำคัญจะมี example ให้ดูด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดเราจะทำประมาณนี้เราจะต้องใช้ข้อมูลชุดไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เวลาเราเขียนตัวที่เป็นสูตรนะคะ หรือ expression เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ ก็ในส่วนของข้อมูลเนาะที่เราจะแสดงบนหน้าแอปเนี่ย เราสามารถเลือกให้โชว์ไม่โชว์ สามารถ edit ได้หรือว่าสามารถทำให้จำเป็นจะต้องกรอกเท่านั้นนะคะ สมมติอย่างตัวที่เป็น column name นะคะ เราอาจจะไม่สามารถให้ edit ได้นะคะ ถ้าเกิดเราลองกด save ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวที่เป็น name นะคะ ก็จะหายไป ซึ่งตรงนี้มันก็จะหายไปเลย เราไม่สามารถ edit หรือแก้ไขได้นะคะ สมมติตรงนี้เป็น table customer เนอะแล้วเน็ตเนี่ยอยากให้ในส่วนของตัวที่เป็น name นะคะ ต้องกรอกตลอดนะคะ เราก็จะเลือกที่ require นะคะ หรือว่าอยากให้ตัวที่เป็น customer ไอ ดี สามารถ edit ไม่ได้เนอะเพราะว่าเราไม่อยากให้ user เนี่ย edit ตัวที่เป็น ไอ ดี ได้นะคะ มันจะเป็น ไอ ดี ที่ถูกระบบ generate มาให้นะคะ เราก็เลือกที่ editable นะคะ ก็ check box ออกนะคะ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ในการทำ AppSheet ทุกครั้งจำเป็นจะต้อง save นะคะ จะมีปุ่ม save นะคะ ทางด้านบนขวามือนะคะ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเราจะเป็นจะต้อง save นะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวที่เป็น initial value นะคะ บางทีเนี่ยเรามีในเรื่องของอาจจะเป็น primary key เนาะที่เราอยากให้เป็น unique นะคะ ไอ ดี นะคะ เราสามารถกำหนดได้นะคะในเมนู initial value ค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเวลาวันต่างๆ บางทีเนี่ยเราอาจจะ gen ตัวที่เป็นวันเวลาณปัจจุบันได้เลยนะคะ โดยที่เราไปเพิ่มตัวที่เป็น initial value นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวที่เป็น data type ของเรา แล้วก็ ตัวที่เป็น initial value ที่เราอยากให้ใส่นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะทำให้แอปพลิเคชันเราเนี่ยทำงานแบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะมีต่างๆอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น display name นะคะ description หรือว่าสามารถ search ได้นะคะ หรือว่าทำตัวที่เป็น scanning เอ็น เอฟ ซี ได้นะคะ เราก็สามารถ custom นะคะ ตัวที่เป็นคอลัมน์ของเราได้นะคะ จากเมนูบน AppSheet ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะพาไปดู บางทีเนี่ยเรามีการเพิ่มตัวที่เป็นคอลัมน์นะคะ ย้อนหลังนะคะว่าบางทีอาจจะมี สามสี่ คอลัมน์ในตารางของเราเนาะแล้วเราอยากจะเพิ่มข้อมูลไปให้ user กรอกนะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เราก็จะไปเพิ่มในส่วนของตัวที่เป็น Google Sheet นะคะที่เรามีอยู่สมมุตินะคะเนลองเพิ่มในส่วนของตัวที่เป็น Signature นะคะ ก็คือลายเซ็นของลูกค้านะคะเนจะเพิ่มไปในส่วนของเมนูหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา regenerate structure นะคะ บนเมนูของตัวที่เป็นคอลัมน์นะคะ ตรงนี้นะคะกดมาก็จะขึ้นว่าจะมีการ restructure นะคะของชุด Data นี้นะคะ ถ้าเกิดมีหายมีเพิ่มมีลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ generate ให้ใหม่ แล้วก็อิงไปกับตัวที่เป็น Google Sheet นะคะ ที่เราตั้งต้นไว้ค่ะ หลังจากที่เนได้เพิ่มตัวที่เป็น signature ไปแล้วนะคะ จะเห็นว่า table customer นะคะ มีในส่วนของ signature เพิ่มเข้ามาค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราลองกดเพิ่มดูนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวที่เป็น signature ตรงนี้นะคะ เป็นลายเซ็นนะคะ แล้วเราสามารถนะคะทำลายเซ็นบนแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะคือข้อดีของตัวที่เป็น AppSheet ด้วยนะคะว่าตัวที่เป็น Data Type ที่ต่างกันนะคะ การกรอกข้อมูล รูปแบบการกรอกข้อมูลก็จะต่างกันนะคะ อย่าง Signature ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกรอบนะคะ ที่เราไว้เซ็นลายเซ็นได้นะคะ ถ้าเกิด use case ที่เกี่ยวกับการส่งของและให้ลูกค้าเซ็น หรือว่าการ approve ต่างๆ ที่ต้องการลายเซ็นนะคะ เราก็สามารถใช้ Signature ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็คลิกแท็บ Unlock นะคะ สามารถเซ็นได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะทำให้เราจัดการข้อมูลแล้วก็สร้างแอปพลิเคชันนะคะ ได้สะดวกรวดเร็วเห็นไหมคะ ยังไม่ได้มีการ coding ใดๆเลย เราก็สามารถจัดการข้อมูลได้แล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็นในส่วนของการจัดการข้อมูลเบื้องต้นนะคะ อย่างเมื่อกี้เน็ตมีติดในเรื่องของ Data Type ไว้เนอะว่า Data Type มีหลายแบบ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ Data Type ไหน เดี๋ยว episode หน้านะคะเน็ตจะพาทุกท่านดูให้ลึกกว่าเดิมนะคะ ว่าเราสามารถจัดการข้อมูลยังไงได้บ้างนะคะ หรือว่าในเรื่องของการใส่สูตรก็ดีนะคะ อาจจะมีตัวอย่างสูตรให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองใส่กันนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เน็ตด้วยนะคะ และหากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และเทรนด์ดีๆ สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ทางที่ช่อง Tangerine นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ